ครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากลุงชิดนะครับ ให้มาได้มาอธิบายเกี่ยวกับ การออกดอกทุเรียนนะครับ เชิญลุงชิดอธิบายครับ
อันนี้เกสรตัวเมียนะ
ครับ
แล้วก็เอาเกสรตัวเมียเนี่ยแหมมันอยู่ผู้กันนะนะเอาผู้กันติเอาเอาผู้กันนะมาติดอกเกสรตัวเมียเข้า
ครับผม
แล้วเราก็เอามาติดตัวตัวเมียไอ้ตัวผู้นี่ ป้าตัวผู้นี่ แล้วมันก็จะสมเกสร
ครับผม
พอมันได้สัก สามคืนเนี่ย มันจะเป็น หางแย่
ครับ
พอแล้วอีกสัก อาทิตย์หนึ่ง มันก็มาเป็นลูกขนาดนี้ สรุปขนาดนี้ก็ อีกประมาณ สามเดือนก็ เก็บเกี่ยวได้ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ อันนี้มันต้องว่า มันมีการผ่าดอกนะผ่าดอกมันติดนี่ แกะนี่ออกหมดเลยเหลือแต่ตัวผู้ การตัดการติดแต่การผ่าดอก ต้องเอาตัวนี้ออกหมด อ่าแกะตอนตรงนี้ออกหมดเลย อ่าแบบนี้ แล้วก็ทิ้งตัวนี้ไว้ตัวเดียว เอาเกสรตัวเมียมาติดตัวนี้ ดีได้ผลดีกว่า ที่ไม่ผ่าดอกถ้าผ่าดอกก็ดอกจะติดง่ายกว่ากันเยอะ กำลังดีลูกสวย แบบนี้สวย
แล้วถ้าลักษณะแบบลูกงอๆเงี้ย
ถ้าลักษณะอย่างนี้ ใช้ไม่ได้ ต้องตัดทิ้งต้องเลือเลือกที่ว่าว่า ทรงทรงของมันเนี่ยให้ กลมเสมอ ให้กลมเสมอ อย่าให้มันมี คด ถ้ามันมีคดนี่เราต้องตัดทิ้งเพราะว่ามันไม่สวยผลผลิตไม่ดีแล้วลูกมันจะไม่ใหญ่ มันจะงอ เป็นตะขี่ไปเลย